ที่เหงื่อแตกเต็มไปหมดเลย
ไม่มี
เหงื่อโอ้โห
จักรแล
ไม่มี
มาคุยเรื่องของเขา
ความรักของเขาไปเกิดขึ้นได้ยังไงดีกว่าความรักของ
ครับ ครับผม
ถามคุณนุชค่ะ
คุณสองคน ทำไม
โอ้ย
โอ้นี่เขารู้หมดเลยอ่ะ
อย่าให้คนนี้พูดอย่าให้คนนี้พูดเดี๋ยวเขายิ่งจะ
คุณทุกอย่าง
คืออย่าให้พูดเดี๋ยวมันมีการแบบว่าอะไรแล้วมันจะดูไม่สมควรน่ะ
ด่า อะไร
คุณเล่าไปเองตามที่คุณอยากจะเล่าดีกว่า
คนอย่างคุณยังรู้จักคำว่ากาละและเทศะ
อันนี้คือมุมหมิ่นกันใช่ไหมฮะมีเรื่องรู้กันใช่ไหมฮะ
ผมว่าคุณแอบชอบเขานะตอนนั้นน่ะ
ไม่
คุณหนุ่มอย่าตัดประเด็นนะคะ
ผมถามเขาไม่ตัดประเด็นนะ
เอานะคะ
นี่คือการถามย้ำเขานะ
ไม่ถามย้ำให้เขากดดันก็ไม่ได้
ก็ฉันจะถาม
คุณต้อง
นะ
กดดันทำไม
ไปเรียนกันคุณต้องไปศึกษาในการพูดใหม่นะ
นี่ไง ชี้นำทางตลอดอ่ะ
หรอ
เขาพูดอยู่ในตบปาก
คุณหนุ่มอย่าพูดแทรกเวลาที่แขกตอบ
เชิญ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 
เชิญค่ะ
หยุด อย่าพูดแทรกเวลาที่แขกตอบไร้มารยาทกัดกันกาลเทศะ
อันเนี้ ยแหละ
ก็เริ่ม
ไม่
เฮ้ยตกลงพี่หนุ่มเขามีอะไรหรือเปล่าความจริงอันนี้คาใจมาตั้งนานแล้วผมอยากที่จะ
คือเรื่อง
โดนแล้วโดน
ถามจริงๆด้วย
ไม่มีพี่ไม่มีหลุย
เล่นละ
เอาคุณ
ไม่มี
หยุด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 
ตอบคุณตอบ
อะไรฮะ
ค่ะเชิญค่ะ
ดูพี่เขายิ้มดิดูพี่เขายิ้มดิ
เชิญค่ะ
ไม่มี
นุ่นต้องเป็นสะพานอะไรให้
อะไรครับ
ไอ้เท่า
ใครหรือเปล่าแน่เลย
ไม่มีไม่มี
ไอ้เดียวเนี่ย
เราอาจจะส่วนหนึ่งคือเขาเหมือนแบบ
ยุใช่ไง
ไม่ใช่ฉันยุ่ง
กรุณาเขาแขกเขาพูดอยู่นะคุณดำกรุณาสะกดคำว่ามารยาทอยู่นะ
โอ้
ฮะ
เดี๋ยว
หยุดนะฮะให้เขาเชิญครับ เชิญครับ เชิญฮะ
เชิญพูดว่าเลิก
มี มาประเภทแบบว่าเฮ้ยอย่าโทรมานะไม่ต้องโทรมาหากูแล้วนะอะไรเงี้ยแต่แบบ
ไม่มี
อะไรคุณทำชี้อะไร
คุณอย่ายุ่งเลยคุณเป็นพิธีกรคุณสัมภาษณ์อยู่ฉันจะทำอะไรมันไม่เกี่ยวข้องมาตัดได้
ทำไมเหรอคุณ คือค้างอะไรของคุณเนี่ย
เป็นพิธีกรมีมารยาทหน่อยได้ไหมคนอื่นทำอะไรอยู่ไม่ต้องเรื่อง
ไม่เมื่อกี้ถ่ายรายการอยู่ไม่เห็นไปชี้เชออะไร
ไม่ต้องยุ่ง
ดูพี่
ออกมาข้างนอก
ไม่ต้องยุ่งกูรอจังหวะนี้มานานแล้ว
หนุ่มดู พี่ดูระแวงมากอะเหมือนใครจะแกล้ง
คุณจะถามอะไรคุณจะถามอะไร
ไม่จะถาม
พี่หรือว่าพี่แบบ
ไม่คืออย่างอยากรู้แบบเหมือนกับมีแบบทะเลาะกันแบบไม่ต้องโทรมานะเหมือนกับขึ้นเสียงใส่กันอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
เหมือนระแวงมากอะ ขอโทษนะที่เราคุยกันไม่รู้เรื่อง
ความรู้สึกเขาดูเป็นเพื่อนกันมากกว่าเนอะเขาดูเหมือนเป็น
10 ปี
เราคุยกันตรงนี้ไม่
เพื่อน
เธอ
ได้แล้วก็พยายาม
เดี๋ยวอย่าเพิ่งพูดนะเขากำลังพูดอยู่นะฮะ เขาพูดอยู่
เนี่ยนี่พูดผิดจังหวะตลอดเลยนะอาร์ต
ก็หนุ่มไปเราออกไปทำรายการมาออกมาไป
ไป
เอาให้สบายใจ
อาการแจ้งไหม
ในร่ม
กลางแจ้งกลางแจ้งด้วย
ขับมอเตอร์ไซค์
ขี่มอเตอร์ไซค์ค่ะ
ระเบียง
ฮะ อะไรครับ
แล้วทำไมแก
ผมกำลัง
เช็คหุ้นเช็คหุ้น
เอาง่ายๆไม่ต้อง
จะหารูปให้เขา
ไม่ต้องการเป็นพิธีกรที่ดีโทรศัพท์บางทีต้องเอาไว้ข้างนอกเรา
เป็น มารยาท
คุณเอาโทรศัพท์คุณเอาโทรศัพท์
ทำพิธีกรมา ฉัน ไหน
คุณพกอยู่ <laughs> มา
นี่ไงมึง
เห็นไหม แล้วชอบกดด้วย
รักเลย
ผมเนี่ยกำลังหารูปคู่เขา
แกสองคนนะพอกันเลย
ไม่ผมกำลังหารูปคู่ของ
จริง
ไม่มี
เขาอยู่ว่าเคยมีรูปคู่อะไรฮะเชิญอะไรอะไรฮะ
อ้าวนับแล้วอ่ะนับแล้วคืออะไรอ่ะ
อะไร
เธอคนอย่างเธอนี่ตกตายก็ต้องตกนรกนะเพราะเธอเป็นน้องแหวง นกใครพลาดไม่ได้วันนี้เธอตกนรกนกอีกาจะกินเธอ
เราอีกากินวะ
จริงๆ
จิกไหมจิกปากนะ
โรแมนติกสิโรแมนติก
คือที่เราอยู่ด้วยกันได้นั้นว่าเราเป็นเพื่อนกันมากกว่าค่ะ อะไรกันเหรอ
ไม่รำคาญต่อเนี่ยมารยาทอะมีไหม
เอ๊ะ ไม่นี่คือพิธีกรที่ดีอย่าตัดออกอย่าตัดมันถูกต้องแล้ว
ไม่ใช่ ไม่หันมาเป็นห่วงนี่คือเนื้องอกหรืออะไรอะข้างหลังอะ
ไม่ต้องมาดูตอน
ใช่ป่ะ
ไหนไหนหนูขอดู
เห็นป่ะ
คืออะไร
เห็นเนื้อเนี่ยเนื้องอกป่ะ
บ้างสิ
ไม่มาดูอะไรกันล่ะ
ใช่ป่ะ เนี่ยเนื้องอกหรืออะไรอะ
เขาเรียกว่าติ่งติ่ง
กระ
ใช่
ติ่งเนื้อแก่ไงอายุเยอะมันก็
ติ่ง
เหรอ
จะมีติ่งเนื้อจริง
จริงเหรออ่ะคุณโอ๋เชิญ
กลับมาพบกับตีท้ายครัวได้ใหม่
เอ๊ะเธอหัวเราะก่อนทำไมฉันไม่เข้าใจ
ก็ดูพี่หนุ่มดิ
เหรอ
ทำไมล่ะรูดการ์ด
ปิดเลยค่ะปิดเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
แล้ว
เชิญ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 โอเชิญ
กลับมาพบกับตีท้ายครัวได้ใหม่ครับบ่าย 2:15 วันอาทิตย์ทางช่อง 3 HD ช่อง 33 แห่งนี้วันนี้ไปกันก่อนอาทิตย์หน้าเจอกันสวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เหมือนแม่คุณปัดเลยเนี่ยโอ้
ตีท้ายครัว ตีท้ายครัว